สวัสดีครับ ช่างต้นรีวิวเรื่อยเปื่อยนะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิว Sorcerer นะครับ สายฟรีสายงบน้อยนะครับสำหรับคนที่สมัครกิจกรรม Jumping Level หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมอ่ามาดู ต่างๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นคอร์ส ส่วนบนนะครับสามส่วน ใส่ คอร์สอาชีพนะครับ เป็น Sorcerer Stone สอง นะครับผมทั้งสามส่วนเลย อันนี้ผมดูตามจากช่องโดลาล้านนะครับ ที่เขาแนะนำว่าให้ใส่ เป็น Sorcerer Stone สอง นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นคอร์สอาชีพที่แลกมานะครับ คอร์ส booster อ่าอันนี้จะเป็น Element นะครับผมทั้งทั้งเซตเลย บวกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คาถาบวก สิบสาม นะครับผม จะใช้เป็นคาถาตัวนี้นะครับ ส่วนการแลกของการเดิน ได้ของแจกต่างๆนะครับ ดูได้ตามจากช่องกระบวนเวเลยนะครับเนี่ย stat ผมก็อัพตามช่องกระบวนเว skill ด้วยนะครับ ก็ดูสองช่องใหญ่ๆ ก็จะเป็นช่องกระบวนเวกับช่องโดลาร้านนะครับ ก็เอามา ประยุกต์ใช้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่มีความรู้เรื่อง Sorcerer เลยนะครับผมพอดี สนใจว่าอีกหน่อย bundle แล้วมันจะโหดนะครับ ผมก็อยากจะลองทำดูนะครับ อันนี้ก็สายฟรี ได้จัมมาฟรีๆเลเวลร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวเรามาลงดันลุยกันเลยนะครับผม นี้ผมจะมารีวิววนดันแมงทองนะครับสำหรับคนที่ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เราก็สมัครจัมไว้หลาย ๆ ตัว ไม่รู้จะจัมตัวไหนดีนะครับ Sorcerer ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับผมเพราะว่า ไม่ต้องพกกระสุน ไม่ต้องพก ลูกบอลไม่ต้องพก ดาวกระจาย ธนูอะไรต่างๆนะครับ มาตัวเปล่าๆกับ skill ก็พอ อ่ะเดี๋ยวเรามาตั้งปาร์ตี้กันก่อนนะครับผม อันนี้ตัวนี้เนี่ยไม่เคยลงนะครับ เป็นการลงครั้งแรกเลย เดี๋ยวสร้างปาร์ตี้ก่อนนะครับ จริงๆส่วนตัวเนี่ยผมอยากเห็น ท่านเทพๆนะครับ ที่เขา ชำนาญอาชีพนี้นะครับ ผมอยากเล่นตามมากๆเลยนะว่ากี่สี่ปีนี้จะเล่นยังไงนะครับ กับงบน้อยๆ สายฟรีๆนะครับ เพราะผมหา ไกด์ไม่เจอเลยครับ ไม่มีช่องไหนทำให้ดูเลย อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะ แต่แค่ว่าผม search พยายาม search เบื้องต้นแล้วมัน มืดแปดด้านนะครับ ไม่รู้จะไปทางไหน เห็นหลักๆก็จะเป็นช่องหนึ่งนะครับ ผมจำผมต้องขอโทษนะ ผมจำชื่อช่องไม่ได้นะครับ แต่จะเป็นแนวสาย Iron Fist นะครับ อันนั้นก็เป็นสายที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่ว่าผมอยากเล่นสาย skill อันนี้ผมหาไกด์สาย skill นะครับ ดูในเพจ ดูในช่อง ต่างๆ ก็ ผมไม่เข้าใจครับ อันนี้ผมพูดเลย ผมไม่มีความรู้เรื่อง Sorcerer เลยนะครับ อันนี้ผมดู มา skill ได้เล่นได้ก็ดูจากช่องกมลเวเป็นหลักกับช่องโดลาราสนะครับ ว่าเออมันอัพ skill ประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้มาโซโล่จากชั้นหนึ่งก่อนนะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ก็ ไม่มีอะไรมากครับ skill สลับสลับกันไปนะครับ Psychic Wave Diamond Dust Earth Glaive นะครับ แล้วก็ skill สาม skill เนี่ยครับวนๆไปนะครับ Psychic Diamond Earth Glaive นะครับวนๆไปนะครับสำหรับ monster ที่ ไม่แพ้ธาตุหรือว่า ใช้งานแล้วมันโดนก็ผมก็ใช้หมดนะครับวนๆกันไปสาม skill เนี่ยครับ เคลียร์ monster ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ยากไม่เย็นมากเท่าไหร่ อารมณ์ก็จะคล้ายๆ ถ้าผม ส่วนตัวก็คล้ายๆ Ranger ครับ แต่แค่ว่าสบายกว่าตรงที่ว่าไม่ต้องพกกระสุน ไม่ต้องพกธนูอะไรวุ่นวายนะครับ แต่เราคนที่ไม่ค่อยมีเวลาผมก็มองว่าเออมันก็น่าน่าเล่นดีนะครับ Sorcerer แล้วเดี๋ยวค่อยๆฟาร์มเติมของกันไปนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมก็สายฟรีอยู่แล้วครับ แต่หาไกด์ไม่ได้ว่าจะเล่นตามใครดี ยังไงใครก็ จะแนะนำคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะ ว่าจะ ให้เล่นยังไงแนะนำผมได้เลยนะครับเพราะผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ แค่ว่า เห็นช่องทางก็มัน ลง ร้อยชั้นล่าแมงทองได้ผมก็โอเคแล้วครับ ค่อยๆเติมของค่อยๆไต่ระดับไปนะครับผม อ่าก็เก็บ monster ทั่วไป อ่าชั้นสามขึ้นชั้นสี่ อันนี้ก็จะเป็นของฟรีทั้งหมดเลยนะครับ ที่ได้จากกิจกรรม หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าใคร ตกรถนะครับ ตอนนี้มัน มีกิจกรรมสมัครมาแล้ว ก็ยังมีโค้ด Jumping High Class นะครับ สามารถดูได้ที่เพจของ ROGGT ได้เลยนะครับผมก็จะมี ดูตามกลุ่มต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะแชร์กันไว้นะครับว่าโค้ด Jump High Class เก้าเก้า Job เจ็ดสิบ นะครับผม ก็มาจัม ร่วมกิจกรรม สี่กิจสี่ปีกันนี้ได้นะครับ อ่ามาถึงชั้นห้าแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่นยังไงนะครับ หลักๆก็เคลียร์ลูกน้องก่อนนะครับ แต่ยังไงก็ต้องระวัง ระวัง skill ลั่นไปโดน แมงทองนะครับ ถ้าจังหวะนรกก็คือแมงทองมันโดน skill ปุ๊บ มันวิ่งมาพร้อมลูกน้องโดนเราเรียบร้อยครับมอบ นะครับ หลับหลับเท่านั้น นอกจากว่า อ่า เราจับบอสได้นะครับ ถ้าเรา จังหวะพลิกผันอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย พลาดละ lock off ได้เลย อ่า ถ้าทันนะครับ lock off ก่อนโดนตบก็หลบได้ครับ แต่ถ้าไม่ทันก็จะมีวิธีอยู่นะครับผม อ่า เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่า พอจะหลบมันยังไงได้บ้างนะครับ อ่าพอเคลียร์ลูกน้องหมดแล้วก็ ใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบนะครับมันไม่ตบ auto อยู่แล้ว อันนี้จะเป็น item ที่ดีนะครับ Unlimited Drink นะครับ สามารถทำให้เราเนี่ยไม่โดนขัดไล่นะครับเวลาโดนบอสตบโดนลูกน้องตบก็ยังพอ ไล่ skill จับ เคลียร์ลูกน้องหนีบอสออกมาได้นะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้นะครับจับปุ๊บ ไล่ skill ต่อเลยครับก็วนๆไปครับ ใส่ขิด diamond skill ธาตุดินผสมผสมไปนะครับ อ่าประมาณนี้ครับ วนไปเรื่อยๆ skill spam ไปแล้วก็จับใหม่สแปมไปเรื่อยๆนะครับ มันก็คล้ายๆกับ Ranger นะครับใช้หมากัดแล้วก็ skill arrow หรือว่า focus ambo นะครับคล้ายๆกัน อันนี้ก็งบน้อยก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับสำหรับ Sorcerer ถ้าเป็น monster หรือว่าบอสที่ไม่มี skill ลงพื้นใหญ่ๆเช่น Earthquake อะไรอย่างนี้นะครับยังพอจับแล้วก็ได้ skill แบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็น skill ใหญ่ๆลงพื้นเนี่ยถ้าบอสมา Earthquake มาใกล้ๆอย่างนี้ก็ ไม่น่ารอดนะครับยังไงก็ต้องใช้เทคนิค ยืนขอบจอ skill ฝาก ลูกน้องไป หาจังหวะจับดีๆนะครับก็ เหนื่อยหน่อยแต่อาจจะพอได้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเรียบร้อยครับ แมงทองก็ตายแล้วนะ อ่า ใครสนใจ จะเล่นตามนี้ก็ได้เลยนะครับหรือว่ามีอะไรแนะนำก็แนะนำผมได้เลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถูกใจด้วยนะครับ เมื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ